คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง เพื่อสะท้อนและกระตุ้นสังคมเท่านั้น กรุณาด้ามาอย่างมีสติและควรใช้สติในการรับชมที่ การคล้อยตาม conformity คือการที่บุคคลถูกแรงกดดันจากบุคคลหรือจากกลุ่มให้เปลี่ยนแปลงความเชื่อหรือพฤติกรรมให้สอดคล้องตามบรรทัดฐานของบุคคลหรือกลุ่มนั้นๆ โดยความกดดันที่มีอาจเกิดขึ้นจริง หรืออาจเกิดจากการที่บุคคลคาดคิดไปเองก็ได้
เร็วๆดิเฮ้ยโต๊ดรู้มึง
นิวทำอะไร
อ้าวเกมซะ
ไป
เอาอีกแล้ว
แล้ว
ไปเรียน
แป๊บนึงขอเล่น
แป๊บหนึ่ง
จุ๊บ
ไม่
ก่อน
แป๊บเดียว
ต้องเลย
โอ้โหยังไม่เคยเล่นเลย
จะจบแล้วจะจบแล้ว
เร็วๆลูก
เดี๋ยวสาย
ดูแล้วแป๊บนึงมันยังไม่จบตา
ไป
ใกล้จบแล้ว
จัดการ
เลย
ใกล้จบ
ไปดีไหม
ไปดึง ไป
แป๊บนึง
ไป
เลิก
รู้แล้ว
แล้วเนี่ย
ไป
ไป
เดี๋ยวนี้
รู้แล้ว เนี่ยจะจบแล้วเนี่ย
ไปเรียนได้ไหม
มึงหิวข้าวอ่ะ
เออหิวเหมือนกันว่ะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวไหม
ไม่อยากกินอะไรเป็นเส้นๆน่ะ
กินข้าวเวลาข้าวมันไก่อ่ะ
เออ
เออ
เอาไหมข้าวมันไก่ไหม
เอองั้
ไม่ได้กินนานแล้วนะ
นก็ไปกินข้าวก็ได้
เออโอเคงั้นก็ไปกินข้าว
เออข้าวมันไก่ ไป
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 กินข้าว
ข้าวร้านไหน
รสเจอะฟ้าเจ้าเด็ดเจ้าดังไป
เอออร่อยปะ ร้านเนี้ยเขาดังนะเว้ย
อุ้ยนิวกินอะไรอ่ะ
เดกินเปล่า
อุ้ยน่ากินอ่ะ
อืมอร่อยนะลองดิ
เออเดี๋ยวไปซื้อมาให้ดีกว่า
เออกินดิกินเลยกินกับกูก่อนก็ได้วันเนี้ย
จะหมดแล้ว
เออนั้นก็
อ่ะเดี๋ยวไปซื้อมาก่อน
โอเคโอเคบ๊ายบาย
อืม
พรุ่งนี้เจอกันนะ
อืม
โอเค
อุ้ยนิวซื้อหมดแล้วอ่ะมีเลยนี่โต้
เอ้ย ซื้อตามนี่หว่า
เออเดี๋ยวก็จะไปกินแล้ว
อร่อยเปล่า
อร่อยก็ไป
แกะดิ
เออเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวก็ซื้อมาขาย
เออนั้นไปนั่งแกะกินกัน
เฮ้ยสองคนแล้วไปไหนอ่ะ
ไปดูหนังจ้า
มาช่วยเก็บขยะสิ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาไปดูหนัง
เร็วเยอะมากเลยมาช่วยก่อน
ง่าย
ไม่
เป็นภาระนะ
งั้น
เดี๋ยวค่อยไปพร้อมกันก็ได้ทำเสร็จอ่ะ
เออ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 ช่วยก็ได้
เก็บเวลาเก็บขยะ
ปัดดี
ว่าดีๆที่ ถ้ามีฝุ่นแล้วมันก็จะฟุ้ง
ปล่อยเบาๆได้ป้าเราเป็น
ไปเพื่อนไปแทงสนุกกัน ที่ไหนวะ แถวเนี้ย ได้เลยโต๊ะอ่ะ ไปดิ ไป ไปปะ
เออ
ไปไหน
ไปแทงสนุกอ่ะ
ไปดิเถอะ
ไปแถวนี้เอง
ไป ไปก็ไปเออ
ไปดิมาขึ้นรถมา
ไปด้วย
ไป
ตามไป ตามมาด้วยนะ
เฮ้ยพวกแกโทรศัพท์เราพังอ่ะทำไงอ่ะเราใช้
อ้าว
Android อยู่ตอนเนี้ย
ซื้อ iPhone เลยเธอเชื่อเรามันทนนะ
อืมเนี่ยใช้มาหลายปีแล้ว
เออเดี๋ยวเราไปซื้อมั่งดีกว่า
ดูถ่ายรูปก็สวยดูดิความสวย
กล้อง
เออ
ความคมชัดอ่ะ
คนมันสวยด้วยแหละ
เออเดี๋ยวเราไปซื้อมั่งดีกว่าเดี๋ยวไม่มีใช้
เออเนี่ยใช้ iPhone กันทั้งหมดเลยเอารุ่นใหม่เลยนะ
โอเคมาแล้วนะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายหยุดก่อน มีไปซื้อมาใหม่แล้วเหมือนที่มึงแนะนำเลย
อ้าวอ๋อม สวยอ่ะ
อุ้ยนี่รุ่นใหม่ล่าสุดนี่หว่
เฮ้ย
เออกล้องสวย
า
ความรวยความปัง
อ่ะ
โอ้โหไหน
อะนะ
ผ่อนจ้า
ลองถ่ายรูปสิ
ถ่ายรูปสิถ่ายรูป
อุ้ย
กล้องก็สวยอ่ะ
เฮ้ยสวยจังเลยโอ้โห
ไป พอแล้ว
ไป
โอเคโอเค
มึงอ่านหนังสืออะไรอะนิว
อ่านหนังสือสอบดิพรุ่งนี้สอบแล้วนะเว้ย
ไม่ต้องอ่านเรามาเล่นเกมกันเนี่ยมีเกมใหม่มาให้มึงแนะนำเนี่ยดูน่าเล่นมาก
โหไม่เอาอ่ะจะอ่านหนังสือสอบมึงอ่านมั้งเหอะน้ำตาล
มาเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยไปอ่านก็ได
ไม่เอาอันเนี้ยเล่นตอนกลางคืนก็ได้
้ เออเดี๋ยวกูอ่านเสร็จแล้วแรกเล่นกลางคืน
เออเนี่ยมาช่วยกันสรุปเถอะ
เออ
ว่ามาช่วยกันสรุป พรุ่งนี้สอบแล้ว แล้วก็คืนนี้ไปอ่านด้วยนะ
โอเค